คุณสมัยเขาจะไป
ดู
เป็นนะ ให้พี่สอได้ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวอดฉังแก
สสเอ็มคุณเป็นกันเนอะ
เป็น
สสเอ็มมาตั้งบำรุงราษฎร์
พอดีไปตรวจร่างกายแล้วเจอพอดีครับ
คนเป็นกันจ้ะ
ทีนี้
รอแต่ทีนี้นะ ถ้ามา
ไอ้มาช้าเนี่ยเหมือน
คุณจะนั่งด้วยกันดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ ขออนุญาตนั่งนี้เนาะ จริงนั้นฉันสสต้องมา
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเชิญท่าน
ถึงก่อนไหม
เดี๋ยวถ่ายให้
ก็ วันนี้ครับก็ทีมงานของท่านสสลูกหมีนะครับมีความประสงค์เห็นว่าทางโรงพยาบาลขาด โรคหัวใจ
ปัจจัยอยู่
ปัจจัยอยู่ ก็มีทีมงานเพื่อนสสลูกหมีนะครับก็นำโดยน้องๆนะครับมาแล้วก็สจในพื้นที่ในทีมท่านสสก็เชิญสสได้พูดคุยกับผอ.สักนิดนะครับ
ค่ะเชิญท่าน
ไม่
ไม่ครับ
ท่าน ผู้อำนวยการนะครับ วันนี้นั้นพวกผมมีความตั้งใจ ที่จะ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่เป็นโรคเกี่ยวกับ หลอดเลือดหัวใจใช่ไหมครับ แล้วก็น้องๆนี่ก็เคยเป็น ที่นี่ก็เป็นแล้วก็มีความตั้งใจกันว่าเราจะรวบรวมเงินส่วนหนึ่งมาช่วยที่โรงพยาบาลเพราะต่อไปนี่น้องๆจะต้องไม่ต้องขึ้นไปที่กรุงเทพกันอยู่นะครับก็ได้รวบรวมเงิน ประมาณได้1 ล้านเพื่อมามอบให้กับท่านผอ.นะครับแล้วก็ น้องๆก็ตั้งใจว่าพอเรา เป็นโรคเนี่ยได้ มาที่นี่ ได้รับความสะดวกสบายอันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่ได้มา ทำเพื่อชาวจังหวัดชุมพร ในการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพเพราะเดี๋ยวนี้โรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นมามากนะครับก็ต้อง กราบขอบคุณด้วยนะครับถึงแม้ท่านผอ.ไม่ใช่คนจังหวัดชุมพรแต่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคนชุมพรเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณมาเป็นอย่างสูงและก็ได้ผมก็ได้ประสานกับท่าน คุณหมอชอบมานะครับแล้วก็ได้ประสานกับคุณหมอมาก็ต้อง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับและในส่วนที่ถ้าหากยังขาดเหลือขอบคุณมากครับ
นะคะก็ขอบคุณในนามโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ท่านสสลูกหมีแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่มีเจตจำนงจะมาช่วยบริจาคครับบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลชุมพรสมทบในการสร้างศูนย์โรคหัวใจของจังหวัดชุมพรดีกว่าเพราะว่าเราสร้างเพื่อคนชุมพรแล้วก็เพื่อได้อานิสงส์มาถึงจังหวัดข้างเคียงด้วยคือระนองด้วยประจวบตอนล่างด้วยก็มาหาที่เรา ในอดีตเนี่ยถึงปัจจุบันนี้นะคะตอนที่เรามีศูนย์โรคหัวใจเนี่ยคือ หลักๆคือ กรณีเป็นเรื่องหลอดเลือดหัวใจดีกว่านะคะมีการอุดตันหรืออะไรปัญหาทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่เต็มที่ถ้าเกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะคะหรือไม่ก็หัวหินก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าไปหัวหินก็เกือบ4 ชั่วโมงมั้งซึ่งจริงๆมันก็เลยอย่างที่บอกมันเลยระยะเวลาความปลอดภัยแล้วแหละจริงๆพอเป็นโรคหัวใจกับหลอดเลือดอุดตันอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องรีบมา ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะเขาบอกให้ไม่เกิน90 นาทีแต่ที่ปัจจุบันนี้เกินหมดเลยไม่ว่าจะไปขึ้นเหนือหรือลงใต้ก็เกินหมดเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะเสียโอกาสตรงนี้คนชุมพรเสียโอกาสตรงนี้เพราะฉะนั้นจะมีคนบางกลุ่มก็เสียชีวิตหรือคนบางกลุ่มก็ไปถึงก็บางทีก็ต้องไปเข้าคิวเพราะว่าสุราษฎร์ที่ไปดูงานที่ โรงพยาบาลสุราษฎร์คือผู้ในการเนี่ยเป็นคนจบ ทำงานที่โรงพยาบาลสุราษฎร์มา 20 ปีตอนนั้นเป็นรองแพทย์ที่นู่นแล้วก็ก่อนจบก็เป็นผู้การเบตงแล้วก็ย้ายมาที่นี่ก็เป็นลูกหม้อที่นู่นศิษย์เก่าที่นู่นนะคะก็เมื่อก่อนได้ไปเยี่ยมเยียนก็เราก็ส่งคนของเราในเจ้าหน้าที่เราไปที่มาก็ต้องเข้าคิวเพราะฉะนั้นชุมพรก็อาจจะ เสียโอกาสตรงนี้ด้วยนะคะที่ตอนนี้ยอดเงินที่ได้ตั้งไว้โครงการ60 ล้านบาท3 ล้านนิดใช่ครับใช่ทีนี้วันนี้ทางท่านส.ลูกหมีและเพื่อนในบริจาคก็จะเป็นกลายเป็น54 ล้านนิดๆเราก็เหลือประมาณ5 ล้านกว่าเนาะ5 ล้านนิดๆประมาณนั้นเองนะคะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็อาจจะเลทสุดไม่เกินวันเกิดโรงพยาบาลอีกแล้วแหละ3 มีนาปีหน้านะคะก็คงจะได้เปิดแล้วก็จะเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมศูนย์หัวใจดูว่าเรามีศักยภาพในการยังไงบ้างส่วนเรื่องแพทย์เราก็ใช้แพทย์ที่ ส่วนหนึ่งเป็นแพทย์ของโรงพยาบาลชุมพรนะคะมีคุณหมอทีมมาตอนนี้ทางการทำงานเราต้องอาศัยราชการอย่างไม่พอแล้วก็ต้องเป็นซอสเป็นหมอผ่าตัดหัวใจด้วยก็จะได้เปิดห้องผ่าตัดหัวใจเพิ่มอีกข้อหนึ่งด้วยก็อาจจะเป็นหน้าที่ของหมอหัวใจแล้วก็ต้องไปเปิดแล้วก็ทำบายพาสเอาเส้นเลือดนู่นมาต่อตรงนี้เส้นเลือดขามาต่อเพื่อให้เกิดทางบายพาส
ตรงนี้ดีกว่าและต่อไปก็บางคนก็ไม่ต้องไปที่กรุงเทพอยู่
ค่ะ ค่ะ
พวกเราที่มาเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย
ดีเลย
ถ้าเกิดฉุกเฉินเราสามารถติดต่อได้กับหาสมัครพรรคพวกมาอีกหมอให้เพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องการความสะดวก
แล้วก็
ไม
ดูไหม
่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ดูตอนเสร็จเลยดีกว่าเนาะ
ดูตอนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้เดี๋ยวถ้าเผื่อผมมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะช่วยเดี๋ยวผมค่อยดึงมา
เสร็จเลยดีกว่า
น้องๆทีมงาน คนที่ต้องการช่วยยังอีกเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ ไม่ต้องการอะไรบางคนเนี่ยเหมือน
พาน นะคะวิ่งสายพานนายกต้องจะมาตรวจวันที่1 ธันวานี้เนาะ
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ทางท่านเลขาเขาติดต่อ
ครับ
ค่ะค่ะส่งมาที่ใครเดีย ส่งมาที่ผู้บริการหรือส่งมาที่ใครดีไม่รู้
แล้วแต่ผอ.จะให้ติดต่อใคร
ส่งมา เข้าเลย คนไข้อื่นก็มองอยู่อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่อันนี้ครับ
แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวจะออกบัตรคิวพิเศษขึ้นมาแล้วก็มาถ้าคนกลุ่มนี้มาหรือแม้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองก็มีปัญหานี่เหมือนกันว่าทำไมมาต้องมานั่งคอยก็เลยว่าจะออกบัตรคิวพิเศษก็คือเป็นบัตรคิวแยกต่างหากเลยแล้วก็พอเข้ามามันก็ดูเนียนๆจะเป็นบัตรสีเขียวบัตรอะไรหมายเลข
ครับ
E1 ซึ่งมันก็คนละแบบกับคนไข้คนละ
ใช่ครับใช่ ครับ
ชุดกันมันก็ดูเนียนๆหน่อยก็ดูไม่น่าเกลียด
ครับดีดี นี่เดี๋ยวพอปีหน้าเสร็จเนี่ยน้องน้องคนนี้ต้องใช้บริการแน่
อะไรนะ
เนี่ย
นี่เพิ่งเป็นแล้วก็นั้นเดี๋ยวแฟนก็จะคอยดูแล
ค่ะดี
โอเคนะครับท่าน
ค่ะ
จะไป
ขอกล้องนี้นะคะ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวขอกล้องมือถือด้วยนะครับ
นี่เป็นการรวมตัวกันมีที่ไปที่มายังไงครับ
วันนี้ครับพวกผมกลุ่มเพื่อนสสลูกหมีนะครับ มีความตั้งใจที่จะรวบรวมเงินมาช่วยกับศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลชุมพร ซึ่งตอนนี้รับทราบจากท่านผู้อำนวยการว่าเรายังขาดเงินอยู่ประมาณอีก6 ล้านนะครับวันนี้ก็ผม เพื่อนๆได้ นำมาร่วม1 ล้านนะครับแล้วก็ ศูนย์หัวใจ หากเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนจังหวัดชุมพรและ นักท่องเที่ยวหรือ บริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ต้องเป็นกังวลเรื่อง ไม่ต้องขึ้นไปกรุงเทพนะครับเสียค่าใช้จ่ายเยอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรโดยเฉพาะคุณนพรอุสิต ก็ได้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็ช่วยมา20 ล้าน เป็นภาพรวมของจังหวัดนะครับอันนี้ต้องผมก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าใครต้องการบริจาคก็ ผ่านมาที่ โรงพยาบาลชุมพรได้นะครับ เนี่ยครับ ครับ และก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ที่ได้ จัดสร้าง ทำขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชน ครับ